สวัสดีครับผม รายการพระเครื่องยอดนิยมนะครับ พระเก่าๆ สวยๆ บ้านๆ นะครับ มาใหม่ๆ นะครับ EP ที่ 145 นะครับ คลิปนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ารับชมและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆ สวยๆ ยอดนิยมนะครับ หลากหลายรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เช่นเดิมนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ นุ้ยพระเครื่องยอดนิยมนะครับ พระเก่าๆ สวยๆ บ้านๆ แอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR Code เพื่อชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ รายการแรกเป็นเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับ เหรียญอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลครับ วัดป่าถ้ำขาม จังหวัดสกลนครนะครับ นานๆ มาทีนะครับ เหรียญหันข้างนะครับ เนื้อทองแดงกะไหล่ทองเก่าปี 15 สภาพบ้านๆ เก่าๆ สวยๆ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ แต่เหรียญยังสวยนะครับ เหรียญอาจารย์ฝั้นบล็อกงามเอก ตรงนี้เลยนะครับ สวยคมชัดนะครับ จะมีงามเอกนะครับ ที่ชายขอบเหรียญนะครับ งามเอก เป็นเหรียญยอดนิยมและประสบการณ์สูงนะครับ ยังสวยนะครับ มาใหม่ๆ นะครับ ต่อกันด้วยรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นเนื้อปากก้านะครับ ปี 16 เข่ากว้างหลังเต็ม เป็นรุ่นยอดนิยมและประสบการณ์สูงครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่เสาห้านะครับ เนื้ออัลปาก้าเข่ากว้างหลังเต็ม สภาพสวยงดงามนะครับ ท่านเป็นเกจิยอดนิยมนะครับ เขตภาคกลางนะครับ แต่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งประเทศครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค และเป็นเนื้อที่หายากนะครับ เนื้ออัลปาก้าปี 16 ท่านเป็นเกจิสายหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ สวยคมชัดนะครับ ต่อกันด้วยรูปหล่อเกจิยอดนิยมจังหวัดจันทบุรีนะครับ หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส เป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกเนื้อทองเหลือง สุดยอดหายากนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับ หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส เกจิเก่าเมืองจันทร์นะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนนะครับ ยังสวยนะครับ นานๆ มาทีนะครับ รูปหล่อยอดนิยมรุ่นแรกครับ หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส จังหวัดจันทบุรีครับ อีกหนึ่งเกจิยอดนิยมนะครับ ภาคเหนือนะครับ ตอนล่างนะครับ ภาคกลางตอนบน รูปหล่อหลวงพ่อทบ วัดชนแดนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ หน้าฝรั่งนะครับ เป็นพิมพ์หล่อโบราณเก่า กระแสน้ำทองสวยงามมากครับ หลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนนะครับ หล่อโบราณหน้าฝรั่งฐานสูง สุดยอดในด้านพุทธคุณนะครับ เก่ามากๆ ครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดสุดยอดนะครับ หลวงพ่อทบ หน้าฝรั่งฐานสูงครับ ตามซอกนะครับ มีกระแสไฟนะครับ ผิวไฟนะครับ และก็กระแสน้ำทองเก่า เป็นการเทหล่อโบราณนะครับ สวยงามนะครับ เนื้อทองผสมเก่า รอยตะไบโบราณนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดน หน้าฝรั่งครับ ต่อกันด้วยเหรียญเกจิชื่อดังนะครับ เป็นเหรียญเกจิยุคเก่านะครับ 2471 พ.ศ. ตรงนี้เลยนะครับ 2471 เลข 71 ไทยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญวัดปากน้ำนะครับ ที่ระลึกนะครับ ในงานทำบุญอายุหลวงพ่อวัดปากน้ำครับ ครบ 6 รอบนะครับ พระครูวิมลศีลาจารย์ครับ เกจิเก่านะครับ 2471 เผื่อท่านใดสนใจนะครับ เหรียญเกจิเก่ายอดนิยมครับ หลังพระปิดตานะครับ วัดปากน้ำครับ แล้วก็ล็อกเก็ต ร.5 นะครับ ยุคเก่าสภาพยังสวย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ด้านหลังเป็นเข็มกลัดนะครับ แต่เข็มกลัดหลุดไปแล้วนะครับ เป็นสนิมขึ้นนะครับ ล็อกเก็ตรัชกาลที่ 5 สภาพสวยคมชัดนะครับ ดุจมีชีวิตชีวานะครับ สวยงดงามมากครับ ภาพสูติบัตรนะครับ แม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธ หรือแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมนะครับ สวยคมชัด พร้อมกับคาถานะครับ ยันต์คาถานะครับ ในการอาราธนาใช้นะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ แม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธครับ สภาพเก่าเดิมนะครับ มีตาวัดปั๊มตรงกลางนะครับ หมึกแดงครับ ด้านหลังเรียบนะครับ เคลือบเก่าไว้นะครับ เผื่อเจอท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามที่แจ้งไว้นะครับ ภาพสูติบัตรนะครับ แม่ชีบุญเรือนครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจิตนะครับ หรือหลวงพ่อวัดสัตนาถครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ 2459 เป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณยอดนิยมครับ นานๆ จะเจอสักเหรียญนะครับ รุ่นนี้นะครับ 2458 นะครับ ตรงนี้นะครับ 2458 เป็นเหรียญหล่อเก่า หลวงพ่อจิตนะครับ วัดสัตนาถ จังหวัดราชบุรีครับ หรือพระพุทธวิริยากรนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญเกจิเก่าชื่อดังนะครับ มีทั้งเหรียญปั๊มเหรียญหล่อเก่า ของเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ ต่อไปก็เป็นสิงห์งาแกะนะครับ สองขวัญสาริกานะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ครับ เลี่ยมเก่าสวยงามนะครับ บ้านๆนะครับ สุดยอดหายากนะครับ ล่ำๆอ้วนๆสวยๆครับ งาแกะเก่า ฉ่ำสุดๆนะครับ เมตตามหานิยมและแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ สิงห์สองขวัญสาริกาครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ สวยและเก่ามากนะครับ อีกหนึ่งรายการก็เป็นสิงห์กรอบกระจกนะครับ สองขวัญหลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพนครสวรรค์นะครับ งาแกะเก่าครับ โบราณนะครับ หางใบพายนะครับ ยอดนิยมนะครับ สิงห์สองขวัญกรอบกระจกสองหน้า งาฉ่ำๆแห้งๆเก่าๆครับ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับ 2469 เนื้อทองแดงกระไหล่ทองสวยงามนะครับ ของเด็ดๆเก่าๆสวยๆบ้านๆ เหรียญบางมากนะครับ และเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ นานๆมาทีครับ เหรียญเก่าหลวงพ่อกันครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ 2469 สภาพเดิมนะครับ ยังสวยนะครับ ประสบการณ์สูง ท่านที่ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ 2460 เนื้อทองแดงกระไหล่ทองยอดนิยมนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมเก่า และเหรียญบางสุดๆครับ เหรียญเสมาเก่าสวย หลวงพ่อกันวัดพระญาติ หลวงพ่อโสธรนะครับ 2460 ครับ เหรียญสุดยอดเกจิเก่าภาคเหนือนะครับ ตอนล่างนะครับ ภาคกลางตอนบนนะครับ อีกหนึ่งรายการที่ยอดนิยมมากๆ และหายากนะครับ หลวงพ่อปีวัดด่านลานหอยครับ จังหวัดสุโขทัย เหรียญลูกไข่กระไหล่ทองเก่าสวย ปี 03 นะครับ รุ่นนี้นะครับ เกจิยอดนิยมนะครับ จังหวัดสุโขทัยครับ กระไหล่แห้งมากนะครับ และประสบการณ์สูง เหรียญทรงผนวชนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 2499 วัดบวรนะครับ เนื้ออัลปาก้าสุดยอดหายาก สวยงามนะครับ เหรียญยอดนิยมครับ เหรียญทรงผนวช พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ปี ร.9 นะครับ ทรงผนวช เนื้ออัลปาก้าสวยคมชัดครับ พระเก่าสวยยอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งรายการก็จะเป็นเหรียญวัดบวรนะครับ เสด็จกลับ เหรียญพระพุทธชินสีห์นะครับ เป็นพระประธานในโบสถ์นะครับ เนื้อทองแดงกระไหล่ทองเก่าสวย ปี 2440 ครับ ในงานสมโภชนะครับ เมื่อเสด็จกลับจากยุโรปรัชกาลที่ 5 ครับ สุดยอดหายากนะครับ สีสวยประสบการณ์สูง เหรียญพระพุทธชินสีห์วัดบวรครับ เนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะครับ แล้วก็เหรียญเกจิเก่านครปฐมนะครับ สุดยอดหายากครับ หลวงพ่อเต๋คงทอง 2487 เป็นหลังพระลีลานะครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ หลวงพ่อเต๋คงทอง จังหวัดนครปฐม 2487 เหรียญยอดนิยมรุ่นแรกของท่านนะครับ นานๆมาทีนะครับ สวยงามมากนะครับ เหรียญหลวงพ่อเต๋ครับ ต่อกันด้วยกะลาแกะนะครับ ราหูอมจันทร์นะครับ ลงรักปิดทองเก่าสวย หลวงพ่อน้อยวัดศีรษะทองนครปฐมครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุด และก็หนุนดวงนะครับ คุ้มครองป้องกันภยันตรายนะครับ แกะมาจากกะลานะครับ กะลาแกะเก่า ศิลปะสวยงามนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดศีรษะทองนครปฐมครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ มีจานนะครับ ด้านหลัง เห็นรอยจานเก่าชัดเจนนะครับ กะลาแกะเก่าครับ ยอดนิยมนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ครับ 2485 นะครับ รุ่นนี้นะครับ เหรียญตรัสรู้นะครับ เป็นเหรียญตรัสรู้หลวงพ่อเดิมครับ กะไหล่ทองเก่า ประมาณปี 2485 นะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ เหรียญตรัสรู้ยอดนิยมนะครับ เก่าสวยสมบูรณ์ครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ นานๆมาทีนะครับ จะมีคำว่าตรัสรู้นะครับ ตรงนี้นะครับ 2485 วัดหนองโพครับ หลวงพ่อเดิมสร้างและปลุกเสกนะครับ พิธีใหญ่ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ไกเซอร์นะครับ สวยงามน่ารักครับ พระสมเด็จทรงไกเซอร์ ซึ่งเป็นในตระกูลพระสมเด็จยุคเก่านะครับ สวยเดิมคากรอบนะครับ พร้อมใช้นะครับ นำไปขึ้นคอได้ทันทีครับ แล้วก็พระขุนแผนพรายกุมารนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยองครับ สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมนะครับ ขุนแผนพรายกุมาร สวยมากนะครับ หลังเป็นรูปเหมือนท่านนะครับ รุ่นเมตตามหานิยมนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ ยุคแรกๆนะครับ ในการสร้างนะครับ ผงพรายกุมาร ยอดนิยมนะครับ หลวงปู่ทิม เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ แล้วก็พระสมเด็จนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ อกวีนะครับ คาบเก่าสวยงามมากครับ พระสมเด็จอกวีหลังยันต์ครับ สวยคมชัดนะครับ นานๆมาทีนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ประมาณปี 2496 นะครับ พระสมเด็จอกวี เมตตาแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ หลวงปู่เผือก จังหวัดสมุทรปราการครับ สวยเก่าคมชัดนะครับ อีกหนึ่งรายการพระสมเด็จนะครับ ยอดนิยมมากๆ นะครับ สมเด็จวัดเกต 7 ชั้น สภาพเก่าๆ สวยๆ งดงามนะครับ นานๆ มาทีนะครับ หนึ่งในชุดเบญจภาคีครับ พระสมเด็จวัดเกตไชโย 7 ชั้น เก่าสุดๆ นะครับ เนื้อแห้งเก่าธรรมชาติครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จวัดเกต ให้ชมเนื้อหาความเก่ากันชัดๆ นะครับ รายการพระเครื่องยอดนิยม EP ที่ 145 ครับ เก่ากว่านี้หายากมากๆ นะครับ เนื้อแห้งสุดๆ นะครับ พระสมเด็จยอดนิยม วัดเกต 7 ชั้นครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ ยอดนิยมมากๆ นะครับ เหรียญเจ้าคุณนอครับ เป็นเหรียญรูปไข่ปี 13 ตอหางสั้น เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ เนื้อทองแดงรมดำเก่า แทบจะไม่ผ่านการใช้นะครับ เหรียญเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ กรุงเทพมหานครครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ตอหางสั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เก่ามากๆ และได้ธรรมชาติสุดๆ นะครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ เจ้าคุณนอครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ ปี 13 วัดเทพศิรินทร์ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร เนื้อสวยๆ เก่าๆ แห้งๆ นะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้นะครับ พิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานครับ ชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ หล่อโบราณเก่าสวย หลวงพ่อเงินยอดนิยมนะครับ คราบเก่าสวยงามสุดๆ นะครับ บ้านๆ นะครับ ได้ธรรมชาตินะครับ ความเก่า พิมพ์ขี้ตาสามชายครับ เนื้อโลหะสุดยอดความเก่านะครับ ได้ธรรมชาตินะครับ พระหล่อโบราณยอดนิยม พิมพ์ขี้ตาครับ เหรียญบาทนะครับ เหรียญ 1 บาทสมัยเก่านะครับ เมื่อปี 2500 ซึ่งเป็นเหรียญขวัญถุง หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ หายากนะครับ เหรียญขวัญถุงนะครับ เสริมดวง เสริมบุญบารมี เสริมโชค เสริมลาภนะครับ 1 บาท ต่อโค้ดหลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนครับ หายากสร้างน้อยนะครับ นานๆ จะเจอสักเหรียญครับ อีกหนึ่งเหรียญยอดนิยมของวงการนะครับ หลวงพ่อวัดนนทรีนะครับ เหรียญนี้นะครับ เนื้อทองแดงเก่า สภาพยังสวยครับ พระครูธรรมการนะครับ หรือหลวงพ่อเพชร วัดนนทรีครับ ซึ่งเป็นสุดยอดเกจิเก่านะครับ เมื่อปี 2489 นะครับ เหรียญนี้นะครับ สร้างไว้นะครับ หลวงพ่อเพชรวัดนนทรีนะครับ 2489 เกจิชื่อดังนะครับ สมัยก่อนนะครับ ท่านใดที่ศรัทธาบารมีนะครับ เกจิอาจารย์แต่ละท่านนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ เหรียญเก่ายอดนิยม 2489 หลวงพ่อเพชรวัดนนทรีครับ อีกหนึ่งเหรียญยอดนิยมนะครับของวงการนะครับ เหรียญพระพุทธนะครับ เหรียญทรงน้ำเต้าเก่าสวย ที่ระลึก เป็นเหรียญที่ระลึกในการฉลอง ตาตั้งนะครับ อุปัชฌาย์เหมือนวัดรางกอบัวนะครับ ปี 2476 หลวงพ่อเหมือนนะครับ ในงานฉลองพัดยศนะครับ วัดรางกอบัวครับ สุดยอดเกจิเก่ายอดนิยมอีกท่านหนึ่งนะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับ 2476 เหรียญทรงน้ำเต้าเก่ายอดนิยมนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนนะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆ รายการพระเครื่องยอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้าปี 118 นะครับ รุ่นนี้นะครับ วัดละหารไร่สภาพยังสวยนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมยอดนิยมครับ วัดละหารไร่ จังหวัดระยองครับ พระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ เดิมๆ นะครับ สวยๆ เก่าๆ เนื้อโลหะแห้งเก่าธรรมชาติครับ หลวงปู่ทิมยอดนิยมนะครับ วัดละหารไร่ สนใจทักกันเข้ามานะครับ พระเครื่องยอดนิยมนะครับ EP ที่ 145 จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ 0620176742 แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม